อดไข่สิผัดข้าวจั่วจั่วจั่ว โอ้ ทอดไข่ทอดไข่จะผัดข้าวให้กินเย็น โอ้ ให้กินเที่ยง ให้กินเย็นหรือว่าผิด ไข่สุกแล้วเดี๋ยวข้าวลง ปิดไข่ออกจากกันกัน สุกแล้วเอาข้าวลงเด้อบัดนี้เด้อ บุบลงไป อุ้ย ตาแซ่บแต่ว่าตาเอ้ยตา ใส่รสดีจักหน่อย ใส่น้ำปลา ผัดไปเรื่อยๆ ก่อน ผัดไปเรื่อยๆ ผัดข้าวใส่ไข่ กินสวยกัน ของกินก่อนกัน ใส่ซอสจักหน่อยก่อน ใส่สีสัน ผัดไปเรื่อยๆ เอาสีสันมันก่อน จะได้กินของเที่ยง ผัดข้าวกินกัน ขอน้ำตาล ขอน้ำตาล โอ้ น้ำปลาก็ใส่แล้ว ซอสก็ใส่แล้ว รสดีก็ใส่แล้ว สีสันทำนี้ก็พอ กินฮ้อนๆ กัน เอ๊ะ แล้วสุดท้ายก็หอมเลย แต่ยายขอชิม โอ้ ผงนัวทั้งใส่ ใส่ผงนัวจักหน่อยก่อน
น้ำตาลปี๊บ
ลืมผงนัวจ้ะ
ต้องปอกด้วย
เอ๊ะ เป็นแซ่บแต่ว่าเดี๋ยวนี้ให้ดีเลย ยายขอชิมก่อน สุดยอด สุดยอด บอกว่าได้ เขาไม่ฮ้อน พูดไม่ได้ ข้าวมันร้อน คนสุดท้าย ตอนสุดท้าย เอาหอมเลย เอาหอมเลย พอแล้วมาเด้อพี่เอ้ยยายจะเอาแบบนี้เลย กินข้าวผัดด้วยกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ ไม่เห็นหยังกินเที่ยงนี่จะกินข้าวผัด เอาหุงไว้เยอะ แยะ กิน อุ้ยเฮีย <laughs> อยากเฮียกันนี่ มันฮ้อน